ชมนาเด้อมื้อนี้ มาบ้านสวนโนนท่อน เบิ่งบักฮุ่งดู มะละกอ ดกทุกต้น มะละกอคุณยายดกทุกต้น ดกทุกต้นนะคะ นี่คือ ไร่นาสวนผสม ไร่นาสวนผสมปลูกข้าว เขากำลังออกห่วง เด้อค่ะ อยู่โนนท่อนซิตี้ เด้อค่ะเด้อ กำลังใส่ปลานำ ปลาหมักหุงใหญ่ ไร่นาสวนผสมนะคะ โนนท่อนซิตี้ ค่ะข้าวงามงาม เขาก็งาม เขาก็งามเพราะเขาได้ว่าปลา โอ้ ปลาเห็นบ่ ตกปลา ใส่ดาง เล็กตัวละครับ โอ้ ปลาตัวใหญ่ ปลดปลา ปลดปลาดาง มาขาดเลย
สีกแล้วเนาะ ดางขาดซื่อๆเนาะ
วางลงหมดเลย
ดางมาทิ่มเนาะ ย้ายมันไปสร้างอีก
โอ้ แล้วมันเลยได้อยู่วะติ เอามันได้อยู่ตัวนี้
เพิ่นสิสร้างไว้อีกที่
เออ ก็เราก็บ่มีแนวเฮ็ดเวียก โอ้ ปลาสดเด่นดวงดวง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไร่นาสวนผสม โอ้ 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 เด่นทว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 น ตกดาง
ไม่ใช่เพิ่นสร้างแล้ว
ไป
ขึ้นเฮือนแล้ว
ไป ได้หนึ่งแกง ไร่นาสวนผสมเด้อ